อ่ะ
อ่าโอเค
ถึงแล้ว
วันนี้ทำ หมี่สวัสดีค่ะวันนี้ทำหมี่โคราชนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเปิด
เปิดเปิดหม้อ
เปิดหม้อเอาไฟแรงก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
เปิดหม้อ โอเคเปิดแล้วค่ะอันนี้ใส่น้ำมันไป
ใส่น้ำมันแล้วค่ะ
เล็กน้อย
ใช่ไม่ต้องเยอะมาก
ไม่ต้องเยอะมาก หม้อนี่ดีจริงๆค่ะ
ดีดีมาก
ดีมากค่ะ
คนใช้
คนใช้ถูกใจ
ถูกใจมาก
แล้วเราก็จะมี
กระเทียมค่ะ
ใส่กระเทียมนะคะมี
อ่ากระเทียม
อ่าอยู่ไหนคะ
อ่านั่นแหละค่ะ นั่นแหละเอาออกมาให้หมดเลย
อ่าก็ใส่นะคะ อ้าวเอาหยิบใส่เลยนะ <laughs> เอาหยิบใส่
ค่ะ ค่ะใส่เลย หมดเลย อ่าหมดเลยค่ะ
หมดเลยค่ะ
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอคะ
อืม
อันแรกก็ใส่กระเทียมสับลงไป
อืม กระเทียมสับเสร็จแล้ว
อ่าคนนะคะคน ผัดให้หอมๆนิดนึง
ค่ะ
คนไปเรื่อยๆต่อไปก็เป็น
หมูค่ะ
หมูเหรอคะหมูนี่ก็คือปรุงเป็นหมูชิ้นแต่ว่าปรุงแล้วเรียบร้อย
ค่ะ อ่าใส่ให้หมดเลย
ใส่หมดเลยนะคะ
ค่ะ อืมใส่ให้หมดเลย
โอเค
เอาเอาเบอร์หนึ่งก็พอมั้ง
อ๋อเบอร์เบอร์นี้แหละค่ะ
หรอไม่เป็นไรใช่ไหม
อืมไม่เป็นไรหรอก
อืมคงคง
มันเพิ่งจะร้อนเอง
อืมแต่ร้อน
ก็คนไปเป็นหมูชิ้นปรุงหมักไว้แล้วเหมือนเดิมใส่ซอส
ค่ะ
ใส่อะไรอีกนะใส่ซอส
ค่ะ พริกไทย
พริกไทย
น้ำตาลนิดนึง
อ๋อก็หมักเอาไว้
ค่ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่เป็นชิ้น อ่าหอมแล้วนะเนี่ย
เอาแล้วใส่เต้าเจี้ยวหน่อยนึง
อ๋อใส่เต้าเจี้ยวนะคะอันนี้คือจะผัดหมี่โคราชนะคะ
ใส่เต้าเจี้ยวนะคะนี่ผมใส่เลยนะคุณนา
อ่าใส่เลยค่ะ
ใส่อ่าใส่ในช้อนคุณนา
อ่า
อ่าใส่เต้าเจี้ยว
อ่า ความ
อร่อย ไฟแรงไป
ไฟแรงไปอ่าเดี๋ยวลดลดไฟหน่อยนึง
ใช่ ลดไฟหน่อยค่ะ
อ่ามาทางซ้ายลดไฟ
อ๋อค่ะ
หมูสุกยังคะเนี่ย
อืม หมูสุกแล้วใส่น้ำค่ะ
ใส่น้ำอ่าโอเคใส่น้ำอ่าเอ๊ะแล้วเราใส่ไข่ไหมคะ
อ่าใส่น้ำนะคะ ไม่ใส่
อ๋อไม่ใส่ไข่เหรอคะ
แต่ใส่ก็ได้แล้วแต่
ก็ใส่ก็ดีนะคะ
ใส่ไหมคุณนะ
ใส่ก็ดีนะ
เอาใส่ก็ดีใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
เดี๋ยวไปเอาไข่
อ่า
ไข่สุดท้าย
อ๋อเดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้อ่ะอันนี้นี่ต้องเปิดไฟแรงไหมคะเนี่ย
ค่ะ ไฟแรงค่ะ
โอเคเปลี่ยนเป็นไฟแรงเพราะว่าใส่น้ำไปแล้ว
อืม ใส่น้ำไปแล้ว แล้วก็อ่าพริกป่นหน่อย
ก็รอให้มัน รอให้มันเดือดหน่อยนึง
ก็ใส่พริกป่นหน่อยนึง
ใส่ค่ะใส่เพื่อความแซ่บค่ะ เพื่อความแซ่บของเราเพราะว่าเราชอบกินเผ็ด
นี่พริกขั่วเองเผ็ดมาก
โอ้ใช่
หอมอันนี้ค่ะ
คั่วเองคั่วเองกับมือ
ใส่แล้วค่ะ
เอาใส่แล้วเอาใส่ไปในหม้อเลย
ค่ะ ใส่แล้วค่ะ
ใส่ไปในหม้อแล้วโอ้โห กลิ่นแบบอืม
ฉุนฉ่ำมาก
ชุ่มกลิ่นคือเผ็ดความเผ็ดมาเลยค่ะความเผ็ด
อ่าจะปรุงเครื่องแล้วทีนี้
ความเผ็ดมาแล้ว
อ่าน้ำตาล
น้ำตาลนิดนึง
ค่ะนิดเดียวครึ่งช้อนพอไม่ต้องเยอะ
ตาลไม่ต้อง โอ้โอ้ครึ่งช้อน
ค่ะ ครึ่งช้อนนี่ช้อนนิดเดียวนะช้อนชา
อ๋ออ๋อช้อนชาค่ะ
ค่ะ
โอ้ยหอมค่ะหอม
แล้วก็จะใส่ ซีอิ๊วนิดนึงเพื่อ
ซีอิ๊วดำใช่ไหมคะ
ซีซีซีอิ๊วขาว
อ๋อซีอิ๊วขาวให้มันรสชาติเนาะ
ใช่อ่ะแค่นี้พอ คุณนาลองชิมรสชาติดูก่อน
โอ้เยอะอยู่นะคะเนี่ย
อืมเสร็จแล้วใส่เส้นเลยค่ะ
อ่าเส้นนี่คือเราก็แช่ไว้หน่อยหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้
หมดเลย
เส้นเส้นโคราชนะคะเนี่ย
ใช่เส้นโคราช
เป็นเส้นหมี่โคราชจากจากโคราชเลยค่ะ
อร่อยเส้นเนี่ยเหนียวอร่อย
โอ้เส้นแบบ เส้นโอเค
อืมใส่เส้นให้หมดเลย
อ่า
อืมเดี๋ยวผมจะไปเอาไข่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บนึง
นั่นแหละคนก่อน
อ่า
ยังไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำเพราะว่าสีสวยแล้ว
คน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  อ๋อสวยแล้ว อ่าเอาไข่ไหมคะ
อ่ะไปใส่น้าจาไว้ก่อนนะผมไปเอาไข่ก่อน
อ่าอ่าถือถือก่อนค่ะเอ๊ะไหนฮะ
เดี๋ยวถือไว้แบบนี้ก็พอ
โอเคค่ะอ่า
อ่าถือไว้
อ่า
ไข่หนึ่งใบ
เดี๋ยวรอรอไปเอาไข่ก่อนนะคะพอดีตะกี้คือคิดว่าตอนแรกว่าจะไม่ใส่แต่ตอนหลัง
ผมไม่ใส่ไข่
อยากใส่แล้ว
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจอยากใส่
อันนี้ใส่ผักก่อน
เอาใส่ผักก่อนแล้วคะแล้วค่อยใส่ไข่
ใช่ ใช่ อ่ะใส่ผัก
อ๋อเป็นผักผักกาดอ่าอยู่ไหนฮะ
ใส่ไปแล้วค่ะ
ใส่ <laughs> ใส่ไปก็ไม่บอก
เอาใส่ในหม้อไปเลยนะใส่ไปแล้ว
โอเค ใส่ไปแล้ว
อืมแล้วก็ไข่ของจีใส่เลยนะ
อ่าได้ ใส่ตรงไหนอ่ะ อ่าใส่ตรงเนี้ย
อืม
โอ้ท่าทางจะเยอะนะคะเนี่ย
ดูไปดูมาเยอะอยู่เหมือนกัน
โอ้เยอะค่ะ
อ่าผมใส่ให้อ่าคุณนาโคน
อ่า จับหม้อหน่อย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวหม้อพลิก หม้อมันเบา
เบา ใช่ดี
อ่ะ
ยังไม่แห้งรอให้แห้งก่อนค่อยเช็ค
รอให้แห้งเนาะ
ค่ะ เบาเบอร์หนึ่งไหม
อ่าได้เอาเบอร์หนึ่งเหรอคะ
ค่ะ รู้สึกตอนนี้กลัวจะไหม้
อ๋อโอเคค่ะ อ่า
อืม
เบาลงหน่อย อ๋อ
ค่อยแห้งแล้วทีนี้เชงเลยค่ะ
อ๋อน่าจะโอเคแล้วนะ
เชงก่อนว่าเส้นแข็งหรือเปล่า
โอเคน่าจะได้แล้วนะ
แล้วก็
<laughs> เอาอะไรชิมคะ ขอ
จริงจริง เดี๋ยวก็ไปเอาช้อน
โอ้ กิน กิน
กี่ชมค่ะ
กินถึงมาก กินอร่อยมาก อ่ะท่าทางน่าจะเผ็ดนะคะ
อาเชงก็ จืด จืดไหม
มีจืดนิดหน่อย
จืดนิดนึงใส่ใส่ใส่ ใส่ซีอิ๊ว ซีอิ๊วไม่ต้องใส่แล้วใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง
ใส่ปลาด้วยเหรออ๋อ
จืดนิดหน่อยใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ก็ไม่ได้เผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดมากนะ
พอ ไม่ได้เผ็ดมากใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าอยากปรุงเพิ่มก็ได้อยู่
อ๋อเดี๋ยวเข้าไปปรุงเครื่องทีหลังเนาะ
ใช่
อันนี้ก็ ประมาณนี้ละค่ะ
เสร็จเรียบร้อยรู้สึกสวยจ้ะ
เสร็จเรียบร้อย
ถ้าใครปรุงเพิ่มก็น้ำตาลหน่อยพริกน้ำส้มหน่อยพริกป่นเพิ่มแค่นี้ค่ะ
อืม อ่าจริงๆคือจริงๆมันน่าจะมีต้นหอมแต่ว่า
ใช่
เผอิญไม่มีต้นหอมนะคะก็
หมดพอดี
เป็นผักกาดค่ะ
ยังยังไม่ได้ปิดหม้อเลยค่ะ
เอออ่ะปิดหม้อก่อน
โอเคเดี๋ยวเทใส่
โอเคค่ะ
ช้อนให้
เรียบร้อยนะคะ สำเร็จได้ไปอีกอย่างค่ะผัดหมี่โคราชค่ะสวัสดีค่ะ